สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกัน วันนี้วันจันทร์นะครับแปดโมงเช้ามาเจอกันที่ Facebook Live ของ myzegrain เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมมีเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งที่จะมาเล่าให้ฟัง เป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์ ตัวกรดอะมิโนจำเป็นตัวที่สิบนะฮะ เพราะจริงๆแล้วกรดอะมิโนจำเป็นมันมีทั้งหมดเก้าตัวอย่างเป็นทางการนะครับ แต่ว่าในทางวิชาการเนี่ยใน นักวิชาการบางกลุ่มเขายกให้ กรดอะมิโนตัวนี้เป็นกรดอะมิโนจำเป็นตัวที่สิบเพิ่มมาอีกตัวหนึ่ง เพราะเหตุว่ามันมีความสำคัญเหลือเกิน แล้วก็ เนื่องจากว่า กรดอะมิโนตัวนี้เดิมทีมันเป็นกรดอะมิโนที่ร่างกายสร้างขึ้นมาเองได้นะครับสร้างเองได้แต่ว่าพอคนเราอายุมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นแล้วก็ประกอบกับว่าสุขภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็ทำให้ตับ สร้าง กรดอะมิโนตัวนี้ลดลงไปเรื่อยๆ <coughs> ลดลงไปจนขาดแคลนจน ไม่พอใช้ จึงเกิดปัญหาเรื่องของสุขภาพขึ้นอย่างชนิดที่เรียกว่า น่าวิตกกังวลทีเดียวนะครับ ดังนั้นทางวิชาการด้านทางด้านโภชนาการก็เลย <coughs> คิดค้น ผลิตตัว กรดอะมิโนตัวนี้นะครับขึ้นมาเพื่อเอามาชดเชยส่วนที่ขาดหายไป ก็ทำให้สุขภาพกลับมาเป็นผู้ที่ มีความเป็นหนุ่มเป็นสาวและแข็งแรงได้ไร้โรคาได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น เขาก็เลยยกย่องกรดอะมิโนตัวนี้ว่าเป็นกรดอะมิโนจำเป็นตัวที่สิบ เป็นตัวแถมนะเป็นตัวแถม กรดอะมิโนตัวนี้ก็คือตัว L-Arginine นั่นเอง L-Arginine นะครับ L-Arginine เนี่ยถ้าเผื่อเป็นแฟนรายการ ของซีเกรนหรือเป็นผู้บริโภคของซีเกรนก็รู้จักกันหมดเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าเราจำหน่ายผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาได้ สองปีแล้วนะครับสองปีกว่าๆด้วยซ้ำไป แล้วก็เป็นที่นิยม เป็นที่ยอมรับกับท่านผู้บริโภคทั่วไปเลยว่า เขาให้คุณภาพดีมากนะครับ ทานร่วมกันกับตัวอะมิโนไบซีเกรนที่เป็นกรดอะมิโนจำเป็นเก้าชนิดในเม็ดเดียวกัน ทานคู่กันกับตัวนี้ L-Arginine และอีกตัวหนึ่งที่เป็นผลิตภัณฑ์ชนิดเม็ดที่เป็นกรดอะมิโนเช่นเดียวกันก็คือตัวทอรีนนะครับ ดังนั้นทั้งอะมิโนไบซิเกรนทั้ง L-Arginine และทอรีนจึงเป็น อาหารผลิตภัณฑ์อาหารผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชนิดเม็ด ที่ทางซีเกรนเรา แนะนำให้ทานคู่กันร่วมกันทั้งสามชนิดจะดีที่สุดเลยนะฮะ แต่วันนี้ผมดึงเอา ตัว L-Arginine มาเพียงตัวเดียวเพื่อมาเล่า สิ่งสำคัญที่มีอยู่ในตัวเขาอย่างมากมายมหาศาลแล้วก็ ผมเชื่อว่าถ้าเผื่อท่านผู้ชมได้มีโอกาสฟังคลิปนี้อย่าง ครบถ้วนจนจบแล้วเนี่ยนะฮะ ผมมั่นใจว่าท่านจะต้องหา ตัว L-Arginine เอาไว้เป็นกรดอะมิโนจำเป็น ทานเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคู่กับชีวิตท่านตลอดไปแน่นอนนะครับ เพราะเหตุว่า ด้วยคุณสมบัติ ผมขอยกตัวอย่างคุณสมบัติของเขาแค่สี่อย่างนะครับจริงๆเขามีคุณสมบัติมากกว่านั้น แต่สี่อย่างที่ผมยกมาเนี่ยก็จะเป็นส่วนสำคัญที่จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพของทุกท่านโดยตรงนะครับ คุณสมบัติของ L-Arginine ข้อที่หนึ่งก็คือเรื่องของการขยายหลอดเลือดนะฮะ การ ขยายหลอดเลือดที่สำคัญมากเพราะเหตุว่าหลอดเลือดของคนเราเวลาอายุมากเข้ามากเข้าเนี่ยหลอดเลือดจะเริ่มเสื่อม แล้วก็เริ่มมีอาการแข็งตัวมากขึ้นนะครับมีคอลลาเจนห่อหุ้มลดลงบางลงเรื่อยๆ ทำให้หลอดเลือดนั้นเกิดความขาดความยืดหยุ่น เพราะโดยปกติแล้วเนี่ยหลอดเลือดเขาจะมีการบีบตัวคลายตัวอยู่ตลอดเวลาเรียกว่า peristalsis นะฮะ การมี peristalsis ของหลอดเลือดเนี่ยก็ทำให้เลือดเนี่ยไหลเวียนผ่าน ได้อย่างคล่องนะครับได้อย่างสะดวก ในขณะที่เรายังอายุน้อยๆอยู่เนี่ยเลือดไหลเวียนดีนะครับสูบฉีดดีอะไรดี ดังนั้นคนที่มีอายุไม่มากเท่าไหร่ก็ปัญหาเรื่องของความดันก็จะไม่มี <coughs> นะครับเพราะหลอดเลือดปกติแข็งแรงดี แต่พอเวลาผ่านไปอายุเกินสี่สิบขึ้นไปหลอดเลือดเริ่มชักไม่ดีแล้วนะครับไม่ดีแล้วเพราะว่า ขาดตัว L-Arginine นี่ ทำให้เกิดอาการแข็งตัวของหลอดเลือดนะครับแล้วก็ทำให้เลือดไหลเวียน ค่อนข้างยากขึ้นเรื่อยๆตามอายุขัยที่เพิ่มขึ้นนะฮะ ดังนั้นตัว L-Arginine คุณสมบัติตัวแรกก็คือเรื่องของการ ขยายหลอดเลือดเมื่อเราทานตัว L-Arginine เข้าไปแล้วนะครับทำให้หลอดเลือดเกิดการขยายตัว เกิดความนิ่มของหลอดเลือดเกิดทำให้เกิดการ peristalsis หรือเกิด การบีบตัวคลายตัวของหลอดเลือดได้อย่างเป็นปกติมากกว่าเดิม ก็ทำให้เลือดไหลเวียนคล่องตัวมากขึ้นนี่นี่เป็นคุณสมบัติสำคัญข้อที่หนึ่งนะครับ ต่อมาข้อที่สองก็คือเรื่องของการลดความดันโลหิตอันนี้หลายท่านชอบมากเพราะว่าผู้สูงอายุทุกๆท่านเนี่ยผมว่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องทานยาความดัน นะครับเพราะว่าคุณหมอสั่ง เหตุที่ทานยาความดันเพราะอะไรรู้ไหมเพราะหัวใจมันทำงานหนักขึ้นเนื่องจากว่าเลือดไหลเวียนผ่านร่างกาย ช้าลง เพราะว่าคุณภาพของหลอดเลือดเสื่อมลงนั่นเองอย่างที่ผมพูดเมื่อกี้นี้แล้วนะครับ แต่พอเราได้อาร์จินีนเข้าไปปุ๊บหลอดเลือดขยายตัวปุ๊บเนี่ยนะเลือดก็ไหลเวียนผ่าน flow มากขึ้น สะดวกมากขึ้นนะครับเลือดไหลเวียนผ่านมากขึ้น เข้าสู่อวัยวะต่างๆหล่อเลี้ยงอวัยวะต่างๆได้ดีขึ้น นำอาหารนำออกซิเจนไปเลี้ยงได้ดีขึ้น ก็ทำให้หัวใจนั้นไม่จำเป็นต้องทำงานหนักเหมือนเดิมอีกต่อไป หัวใจก็จะเต้นช้าลง นะครับเมื่อหัวใจเต้นช้าลงแต่ได้เลือดปริมาณเท่าเดิมนะในการหล่อเลี้ยง ร่างกายของตัวเราเอง เมื่อเลือดเราเลี้ยงเท่าเดิม ก็ทำให้หัวใจทำงานช้าลงก็เป็นการ save energy การให้หัวใจทำงานช้าลงหรือเต้นช้าลงนั้นเป็นการทำให้อายุยืนนะครับ เป็นการทำให้อายุยืนนะเพราะว่า จำนวนการเต้นของหัวใจสัมพันธ์กับอายุไขนะครับ นะถ้าเผื่อเราเรียนกันแบบ ถ้าเรียนแบบลึกซึ้งนะ การเต้นของจากนั้นคนที่มีความดันสูงหัวใจเต้นเร็ว คนนั้นอายุจะไม่ยืนเท่ากับคนที่มีหัวใจเต้นช้า อย่างผมเนี่ยทุกวันนี้หัวใจเต้นอยู่ในเกณฑ์ประมาณห้าสิบเจ็ดครั้งต่อนาทีถึงหกสิบครั้งต่อนาที นานๆถึงจะขึ้นไปถึงเจ็ดสิบสักครั้งหนึ่งเพราะว่าใจผมเต้นเต้นช้าลงเพราะว่า หลอดเลือดเราดี นะครับเกิดความนุ่มนวลเกิดการบีบตัวคลายตัวได้ดี เพราะผมทานตัว L-Arginine นี้ตลอดเวลาทุกวัน ดังนั้นนี่คือสิ่งสำคัญข้อที่สองก็คือการ ลดความดันโลหิต หลายคนเอา L-Arginine ไปทานแล้วซึ่งเดิมทีเขาทานยาความดันอยู่ จนกระทั่งเขาไม่จำเป็นต้องทานทานยา เลิกยาความดันไปเลยนะครับอยู่แบบ สบายๆ หรือบางคนทานยาความดันวันละสองเม็ดก็เหลือแค่เม็ดเดียว สบายขึ้นเยอะเลยนะครับ หัวใจก็เต้นช้าลง ทำให้ save energy ของร่างกายและทำให้อายุยืนขึ้น <coughs> นี่คือ คุณสมบัติที่ดีข้อที่สองของ L-Arginine ต่อมาข้อที่สามก็คือเรื่องของการควบคุมการสังเคราะห์ไขมัน ไขมันตัวนี้ก็คือตัวคอเลสเตอรอลกับตัว แอล ดี แอล นะครับคือเป็นไขมันเลวนั่นเอง แอล ดี แอล หรือคอเลสเตอรอลเนี่ย จะสังเคราะห์ตามกลตามความผันแปรของอารมณ์ของคนนะ คนเราถ้าเบื่อมีความผันแปรอารมณ์เยอะเครียดเยอะกังวลเยอะ คิดมาก แล้วก็ มีความกลัดกลุ้มรุมๆอยู่ในหัวใจอยู่ตลอดเวลาหาทางออกไม่ได้แก้ปัญหาไม่ได้ เกิดความเครียด นอนไม่หลับ นะครับ ทำให้ตับของเรารับสัญญาณว่าขณะนี้ร่างกายเครียดแล้ว ตับก็จึงทยอยสร้างไขมันคอเลสเตอรอลเข้ามาสู่กระแสเลือดเพิ่มขึ้นเพื่อที่เอาไปใช้ประโยชน์ในการคลายความเครียดเช่นเป็นการในการสร้างฮอร์โมนหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ตับไม่รู้ว่าเราเครียด ตับรู้เพียงว่ารับสัญญาณมาว่าร่างกายนั้นเกิดความเครียด แต่เครียดเพราะอะไรตับไม่รู้นะครับ ตับก็จะสร้างคอเลสเตอรอลเข้ามา เข้าสู่กระแสเลือดทำให้เลือดของเรานั้นมีคอเลสเตอรอลเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นก็กลายเป็นคนที่มี โรคอีกโรคหนึ่งก็คือโรคไขมันสูง พบว่าเมื่อทาน L-Arginine แล้วทำให้อาการหลับดีขึ้น หลับดีขึ้นมาจากอะไรก็มาจากความดันนั่นเอง นะครับแล้วเมื่อความดันลดลงเป็นปกติ เราก็มีความพร้อมในการหลับและ L-Arginine เป็นตัวกระตุ้นให้สมองสร้างฮอร์โมนแห่ง การพักผ่อนแห่งการผ่อนคลายได้ดีด้วยนะครับทำให้เราหลับดี เมื่อหลับดีแล้วอารมณ์เริ่มผ่อนคลาย ถึงแม้ว่าเรายังมีภารกิจที่จะต้องคิดต้องกลุ้มเหมือนเดิมนะแต่ว่าเมื่อทาน L-Arginine ไปแล้วก็ปรากฏว่าไอ้ภารกิจที่จะต้องคิดต้องกลุ้มต้องเครียดเนี่ย มันอยู่ห่างๆตัว มากขึ้น มันไม่เข้ามามาทะ ใกล้ตัวเรา เราจึงไม่มีความรู้สึกว่าเออก็คุมคุมทั้งความดันคุมทั้งไขมัน ประการที่สี่สุดท้ายก็คือเรื่องของการเพิ่มออกซิเจนในเลือด จะดีมากเลยนะครับต่อ ต่อร่างกายถ้าเผื่อร่างกายเรา ทำให้ร่างกายค่อนข้างขาดออกซิเจน นะครับนี่คือสิ่งที่สำคัญ ดังนั้นออกซิเจนเนี่ยจะเป็นตัวที่จะทำให้ร่างกายเกิดความสดชื่น สมองมีออกซิเจนเพิ่มขึ้นก็ยิ่งดีใช่ไหมความคิดความอ่านต่างๆก็จะเริ่ม เริ่มคล่องตัวมากขึ้น การเพิ่มขึ้นออกซิเจนเกิดจากการที่ L-Arginine เป็นตัวสร้าง สารตัวหนึ่งขึ้นมาชื่อว่าสารชื่อว่าไนตริกออกไซด์นะครับ ไนตริกออกไซด์นี้เนี่ยเมื่อเกิดขึ้นแล้วมันเป็นสารที่ไม่คงตัวนะ มันจะขยายมันจะแตกตัวกลายเป็นออกซิเจน และออกซิเจนนี่แหละครับก็จะมีมากขึ้นในกระแสเลือดเพราะว่า ตัวไนตริกออกไซด์มันเกิดขึ้นในกระแสเลือดนะครับแล้วมันก็แตกตัวในกระแสเลือดกลายเป็นออกซิเจนให้กับเลือด ก็เลือดก็จะพาออกซิเจนนี้ผ่านตามร่างกายไปใช้ประโยชน์ ได้อย่างอย่างคุ้มค่ามากทีเดียวนะครับนี่คือ นี่คือประโยชน์ นอกจากนั้นเมื่อออกซิเจนเพิ่มขึ้นแล้วออกซิเจนยังมีอีกหน้าที่หนึ่งทำให้กับร่างกายก็คือเรื่องของการทำความเป็นด่าง ให้เกิดขึ้น เดี๋ยวมันจะไปเข้าสู่เรื่องของผู้ป่วย นะครับเรื่องของออกซิเจนกับความเป็นด่างเนี่ยเดี๋ยวผมจะพูดต่อไป ตอนท้ายนะครับ ดังนั้น ช่วงนี้ก็คือเรื่องของคุณสมบัติสี่ประการ ของ L-Arginine สำคัญมากใครได้มีโอกาสทานแล้วก็เท่ากับว่าท่านก็จะได้รับคุณสมบัติสี่ประการนี้ไปอย่างเต็มๆเลย ก็คือเรื่องของการ ขยายตัวหลอดเลือดเรื่องของการ ลดความดันเรื่องของการลดไขมันและเรื่องของการเพิ่มออกซิเจน เพิ่มความเป็นด่างให้กับร่างกาย สี่ประการนี้นะครับ ทีนี้มาดูว่า ใครบ้างหรือคนกลุ่มไหนบ้างที่เหมาะต่อการทาน L-Arginine ก็แบ่งเป็นสามกลุ่มด้วยกันนะครับ สามกลุ่มต่อไปนี้คือกลุ่มที่หนึ่ง ก็คือคนทั่วไปที่ไม่ได้ป่วย อย่างเช่นผมเนี่ยผมก็ไม่ได้ป่วยใช่ไหมท่านผู้ชมก็ไม่ได้ป่วย เราทาน เราทาน L-Arginine ไว้เนี่ยนะครับ เพื่ออะไรฮะเพื่อต้องการให้เราเกิดสมรรถนะของร่างกายจากคุณสมบัติสี่ประการนี้ให้ให้มันเกิดขึ้นในร่างกายเราก็จะได้รู้สึกสบายตัวไง รู้สึกสบายตัวหลับดีหลับลึกหลับสบายนะครับ ตื่นขึ้นมาแล้วก็สดใส ไม่กังวลไม่โยเยไม่ ซึมเศร้าไม่ อ่อนเพลียนะครับต่างๆพวกนี้เราเกิดความรู้สึกว่าเรากระฉับกระเฉงอยู่ตลอดเวลา การออกกำลังกายของเราก็จะเพิ่มขึ้นได้ด้วยเพราะว่าออกซิเจนเพิ่มขึ้น ดังนั้นจะดีมากต่อผู้ที่ออกกำลังกาย จะทำให้เราออกกำลังกายมากขึ้นโดยที่เราไม่เหนื่อยนี่คือสิ่งที่หลายคนประสบอยู่ ทั้งบ้านผมได้ทานทุกคน และทุกคนก็ได้ผลออกมาแบบแบบเดียวกันคือ รู้สึกไม่เหนื่อยนะครับไม่เหนื่อยไม่อ่อนเพลียการออกกำลังกายก็ออกกำลังกายได้เพิ่มขึ้นอย่างมีความสุขนะนี่คือสิ่งที่ ที่ที่เราได้รับกันสำหรับคนที่ไม่ได้ป่วยนะคนไม่ได้ไม่ได้ป่วย หลับสบายเกิดอาการผ่อนคลายเกิดอาการคลายตัว เกิดอาการรู้สึกว่าเรามีความกระฉับกระเฉงนะฮะ ถ้าเผื่อกลไกของร่างกายเรามีปรากฏการณ์แบบนี้ขึ้นมาก็จะทำให้เราเป็นผู้ที่ไม่ป่วย นะครับไม่ป่วย และการที่มีออกซิเจนเพิ่มขึ้นแบบนี้ก็ทำให้ภูมิต้านทานเราแข็งแรงขึ้น ออกซิเจนเพิ่มขึ้นกับความเป็นด่างเพิ่มขึ้นในร่างกายเนี่ยทำให้ภูมิต้านทานแข็งแรงขึ้น ก็เป็นการป้องกันการติดเชื้อได้อย่างดีเยี่ยม ดังนั้นผมมั่นใจเลยว่าถ้าเผื่อเรามี L-Arginine อยู่ไว้ประจำตัวนะครับทุกคน ก็จะสามารถช่วยให้เรานั้นไม่ป่วยไป ตลอดอายุขัย ถ้าเผื่อเราใช้ชีวิตอย่างเป็นคนปกตินะ ไม่ไปซิ่งไม่ไปทำอะไรหวือหวาเกินความจำเป็นต่างๆนะครับ รักษาเนื้อรักษาตัวไว้คุมอาหารให้มันเหมาะสมเราก็จะอยู่แบบเนี้ยแบบไม่ป่วยได้ไปเรื่อยๆเพราะว่าไม่มีกลไกในร่างกายของเราเกิดความเสื่อม ที่จะต้องเกิดเกิดอาการป่วยไข้เลยนะครับนี่คือสิ่งที่ ที่ที่ดีมากนะครับ สำหรับคนปกติที่ไม่ได้ป่วยเนี่ยโดสของการกินกินแค่วันละสี่เม็ดพอ นะครับกินแค่วันละสี่เม็ดพอ กินมื้อเช้าสองเม็ด <coughs> กับมื้อก่อนนอนสองเม็ด นะครับขอแนะนำใหม่นะ การทานอาร์จินีนให้ได้ผลดีมื้อเช้าสองเม็ดกับมื้อก่อนนอนสองเม็ดเป็นสี่เม็ดต่อวันพอละ นะฮะนั่นคือ สำหรับผู้ที่ไม่ได้ป่วยกลุ่มที่หนึ่ง ต่อมากลุ่มที่สองผู้ที่มีอาการป่วยด้วยโรคภัยไข้เจ็บธรรมดาทั้งหลายทั่วๆไปที่ <coughs> เราเรียกว่าเป็นโรค เอ็น ซี ดี นะฮะ ก็คือโรคที่ป่วยจากพฤติกรรม ไม่ได้ป่วยจากการติดเชื้อตัวอย่างเช่นเป็นเบาหวาน เป็นความดันเป็นไขมันเป็นไตเสื่อม เป็นซึมเศร้านะฮะเป็นปัญหาเกี่ยวกับฮอร์โมนผันแปรไม่ปกติไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวต่างๆพวกนี้ โรคต่างๆพวกนี้ถือว่าเป็นโรคประจำตัว แบบธรรมดาธรรมดาไม่ถึงกับชีวิต รักษาได้ ทีนี้ถ้าเผื่อเราใช้ตัวอาร์จินีน อยู่ตลอดเวลาเนี่ยนะครับก็ทำให้อาการป่วยต่างๆของท่านที่เป็นอยู่ต่างๆตามโรคที่ว่าไปแล้วเนี่ยจะรักษาได้ง่ายขึ้น แต่ว่าต้องเพิ่มโดสหน่อย นะจากสี่เม็ดของคนปกติที่ไม่ได้ป่วยก็เพิ่มเป็นหกเม็ดต่อวัน ก็กินเช้าสองเม็ดเย็นสองเม็ดก่อนนอนสองเม็ดเป็นหกเม็ดต่อวัน สำหรับผู้มีอาการป่วย และควบคุมอาหารให้ ให้ดีนะครับอย่ากิน เพลินไปอย่ากินมากเกินไปอย่ากินอะไรที่ผิดผิดแปลกไป ก็จะสามารถช่วยเรื่องของการควบคุมเบาหวานได้ดีด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องของไขมันก็เช่นเดียวกันก็จะควบคุมได้ดี ไขมันก็จะลดลงความดันก็จะลดลงนะครับ นั่นคือไตไตส่วนไตก็จะ มีค่า อี จี เอฟ อาร์ หรือการไหลเวียนของเลือดผ่านไตมีปริมาณมากขึ้น ค่า อี จี เอฟ อาร์ ก็จะเพิ่มขึ้น เมื่อ อี จี เอฟ อาร์ เพิ่มขึ้นนั่นแสดงว่าไตท่านก็รับการฟื้นฟูให้แข็งแรงขึ้นนั่นเอง เป็นการดูแลผู้ที่มีอาการไตเสื่อมไม่ให้เข้าไปลึกถึงอาการไตวาย แต่เป็นไตเสื่อมแล้วก็ฟื้นฟูจนไตกลับมาเป็นปกตินะ นี่คือส่วนของการทานอาร์จินีน กลุ่มที่สองของผู้ป่วยนะครับด้วยโรค เอ็น ซี ดี ต่อมากลุ่มที่สามสำคัญ เป็นผู้ป่วยที่เกี่ยวกับโรคที่เอาชีวิต ก็คือโรคมะเร็งนะครับโรคมะเร็ง ผมมีตัวอย่างข้อมูลของงานวิจัยของดร.ลูอิส ดร.ลูอิสนี่เป็นผู้ที่เขาสู้กับมะเร็งด้วยวิธีการทางด้านธรรมชาติบำบัด จนได้รับรางวัลโนเบลนะ เขาใช้วิธีการโดยใช้ตัว L-Arginine เนี่ย ให้ผู้ที่ป่วยเป็นมะเร็งกินแต่ว่ากินอยู่ในโดสที่เรียกว่า megadose megadose ก็คือในปริมาณเข้มข้น ต่อคนต่อวันเนี่ยนะครับ หนึ่งจุดสอง กรัมต่อคนต่อวัน เมื่อเทียบแล้วกับ L-Arginine ขวดนี้ก็ได้กินถึง สิบสอง เม็ดด้วยกัน กินถึง สิบสอง เม็ดท่านก็จะได้ตัว L-Arginine ทั้งหมด หนึ่งจุดสอง กรัมต่อคนต่อวัน เหมาะสำหรับผู้ที่เป็นมะเร็ง ที่มีก้อนมะเร็งชัดเจน ถึงแม้ว่าท่านจะอยู่ในช่วงเวลาของการรักษาก็จริงก็จริงนะ ใช้คีโมหรือใช้แสงอะไรก็แล้วแต่เถอะแต่ว่าก้อนมะเร็งมันยังอยู่มันยังอยู่ ให้ใช้ตัว L-Arginine นี่ร่วมด้วยร่วมด้วยคู่กันไปกับการรักษาทางด้านแพทย์แผนปัจจุบัน เพราะว่าการให้เกิด ออกซิเจนใช่ไหมครับ ถ้าเผื่อเราทานอาร์จินีนถึง สิบสอง เม็ดเนี่ยเท่ากับว่าปริมาณออกซิเจนที่จะเกิดขึ้นในร่างกายท่านเนี่ยจะมีอย่างมหาศาลเลย extreme เลย นะครับปริมาณออกซิเจนจะหนาแน่นมากในร่างกายท่าน ในระบบเลือดทั่วร่างกายออกซิเจนจะเข้มข้นมากนะครับ และออกซิเจนเข้มข้นมากยิ่งมากเท่าไหร่ยิ่งเกิดความเป็นด่างมากขึ้นเท่านั้น นี่คือกุญแจสำคัญในการรักษามะเร็ง เพราะเหตุว่ามะเร็งไม่สามารถโตได้ในท่ามกลางที่มีออกซิเจนสูง และมีความเป็นด่าง นี่คือทริคของดอกเตอร์ลูอิสที่ใช้ตัว L-Arginine นี่ช่วยรักษาคนป่วยมะเร็งอย่างได้ผลจนได้รับรางวัลโนเบล ดังนั้นใครที่เป็นมะเร็งอยู่หรือคนรู้จักเป็นมะเร็งอยู่รีบติดต่อผมมา แล้วมาคุยกันผมจะวางแผนให้เพื่อให้ท่านหายจากมะเร็งด้วยการใช้ตัว L-Arginine เข้มข้นนะครับ วิธีการทาน L-Arginine เข้มข้นในคนป่วยมะเร็งก็ทานครั้งละสองเม็ดนะครับ ครั้งละสองเม็ดแต่ว่าทานทั้งหมด ทุกๆสี่ชั่วโมงนะครับ ทานครั้งละสองเม็ดทุกๆสี่ชั่วโมง <coughs> ก็คือทานหกโมงเช้า สองเม็ดสิบโมงเช้าสองเม็ด <coughs> บ่ายสองโมงสองเม็ด หกโมงเย็นสองเม็ดสี่ทุ่มอีกสองเม็ดแล้วก็ตีสองอีกสองเม็ด ไม่มากไม่มากเกินไป รับได้ครับรับได้เพราะมีคนทำแล้วนะครับทำแล้วรับได้ สามารถที่จะ ยืนหยัดสู้กับมะเร็งได้อย่างสบายๆนี่ผมบอกไปเลยนะครับ ดังนั้น ในกลุ่มที่สามสำคัญเพราะว่ามะเร็งเป็นโรคแห่งการเอาชีวิตนะถ้าปล่อยให้มันเพลินมันโตไปมันกระจายตัวมันขยายตัวไปท่านจะทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัสด้วย มีอาการเจ็บปวดร่างกายอย่างแสนสาหัสด้วยและสุดท้ายก็เสียชีวิต ดังนั้นไม่ได้ เราปล่อยให้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้นะครับเราก็ต้องใช้วิธีนี้ในการที่จะ สร้างปาฏิหาริย์ขึ้นมาให้กับท่านในการที่จะ รักษามะเร็งให้มัน ควบคุมได้นะครับอันนี้มีความเป็นไปได้สูงมาก ก็ลึงเอาเรื่อง ทั้งหมดเหล่านี้มานำเสนอกับท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นที่จำหน่ายอยู่นะครับขวดหนึ่ง หนึ่งพันหกร้อยห้า บาทนะฮะ ซื้อสามขวดแถมหนึ่ง ซื้อห้าขวดแถมสาม แล้วก็ซื้อสิบขวดแถมสิบขวดนะครับมีผู้ที่สั่งมาทุกวัน ในประมาณเยอะๆเพราะว่าเขากินกันเป็นกลุ่มหลายกลุ่มทีเดียว ผมเชื่อว่า L-Arginine นี้จะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ตอบโจทย์ท่านมาก หนึ่งในสามทหารเสือของซีเกรนนะฮะ นอกจาก L-Arginine แล้วก็จะมีตัวอะมิโนไบซีเกรน ยังมีตัวทอรีนนะสามตัวทั้งหมดเนี่ย ถ้าเผื่อทานทั้งสามตัวนี้ยิ่งวิเศษเลยยิ่ง complete เลยสำหรับที่จะ ฟื้นฟูร่างกายให้แข็งแกร่ง เรียกว่าป่วยไม่เป็นกันแล้วกันนะถ้าเผื่อทานแล้วนะฮะ เราทานจนร่างกายแข็งแกร่งจนกระทั่งเราป่วยไม่เป็นนะครับนี่คือ สิ่งที่ผมขอฝากไว้ในวันนี้นะครับก็หวังว่า ถ้าใครสนใจ ก็ช่วยบอกต่อด้วยแล้วก็ทานด้วยนะครับก็จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อ สุขภาพของท่านนะครับก็คงจะใช้เวลา คุยกันเพียงเท่านี้ในวันนี้เพราะว่าผมมีภารกิจที่ต้องทำอีกหลายอย่างเพราะว่า พรุ่งนี้วันหยุดก็วันนี้ธุระเยอะหน่อยนะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมคงจะได้ประโยชน์ ไปมากทีเดียวเกี่ยวกับอาร์จินินนะครับ พบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับวันวันพ่อนะฮะมันมีมีเรื่องราวดีๆมาคุยกันก็ว่ากันต่อไปวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ วันนี้สวัสดีครับ